สวัสดีครับทุกๆท่านที่สวนผมนั้นไม่ได้มีแต่บอนบ้านๆที่เป็นบอนฮกหลงหรือว่าเป็น บอนฮองเฮากวนอูทั่วไปนะครับผมแต่ว่าที่สวนผมนั้นก็จะมีไซส์แม่พันธุ์อื่นๆที่ผมจะคัดสรรมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้และวันนี้นะครับผมก็จะมี พญาพันวังนะครับซึ่งวันนี้คัดแบบพิเศษมาให้นะครับผม สำหรับพญาพันวังนั้นเป็นไซส์ ตั้งแม่นะครับผมทุกท่านและก็ใหญ่ทุกต้นเลยนะครับผมมีอยู่7ต้นนะครับ ซึ่งเป็น7ต้นใหญ่ๆนะครับผมจะดู สะพานของเพื่อนนะครับวิ่งกันไปนะครับผมมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับ กอนี้มีอยู่7ต้นขายอยู่ที่790บาทรวมส่งค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผม นี่ครับตกต้นละ100กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม ที่จริงถ้าบ่คิดค่าส่งนำกับ ตกอยู่ที่ต้นละ100เท่านั้นนะครับผม โอ้คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ได้ไปนะครับสำหรับ กัดสีสวยทุกใบเลยนะครับผมสำหรับพญาพันวังนะครับผมเป็นไซส์แม่พันธุ์ที่ผมคัด เลือกคัดสรรมาให้อย่างดีนะครับผมแล้วมีไซส์แม่พันธุ์แบบจุกๆตัวนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบตระกูลฮกหลงนะครับผมมาให้ดูอันนี้คือบอนสีเพชรพันล้านนะครับผมเป็นตระกูลฮกหลงซึ่ง น่าสะสมมากๆนะครับกัดสี ดูความกัดสีของเพิ่นนะครับผมอลังการงานสร้างมากๆนะครับฟอร์มกอใหญ่ครับผมสำหรับกอนี่นะครับผมมี ด้วยกันถึงเกือบ20ต้นนะครับผมซึ่งเป็นต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม ตรงนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ ขายอยู่ที่950นะครับฟอร์มนี้จริงๆแล้วขายอยู่ที่1,000 กว่านะครับผมทุกท่านเป็นฟอร์มที่ใหญ่อลังการมากๆนะครับผม ต้องใช้ตะกร้าครอบต้องใช้ตะกร้าใบใหญ่ครอบถึง2กระถางเลยนะครับผม แล้วจะมี กวนอูนะครับสำหรับกวนอูนั้น เป็นกระถางนี้เลยนะครับผมนี่ครับ กระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมอัดแน่นไปด้วย กอที่ใหญ่นะครับผมกระถางนี้ค่อนข้างที่จะเป็นต้นใหญ่นะครับผม10 กว่าต้นนะครับผมกระถางนี้ ขายอยู่ที่950นะครับผม เป็นอย่างที่ค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่าได้ต้นที่แก่แล้วนะครับผม มีกระถางอื่นๆนะครับสำหรับกวนอูนะครับผมอันนี้ขายบ่แพงนะครับเดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกคลิปหนึ่งนะครับผมนี่เปรียบเทียบให้เบิ่งกับต้นแม่เด้อครับผม ใหญ่พิษกันหลายนะครับผม นี่ครับแล้วก็จะมีสหัสเดชะนะครับผมที่ ยังเหลืออีก 2-3 กระถางแต่ว่าจะเสนอกระถางนี้ไปนะครับผมเนื่องจากมีความคุ้มมากนะครับผม กระถางนี้10 กว่าต้นนะครับผม กระถางนี้10 กว่าต้นใบใหญ่มากๆเลยนะครับเปรียบเทียบกับฝ่ามือนะครับผมนี่ กระถางนี้อยู่ที่550นะครับผมเผื่อใครสนใจนะครับวันนี้นะครับผมมาดูจากมัคควานรังสรรค์ก่อนนะครับผมกระถางนี้นะครับผมมีอยู่ 4-5 ต้นนะครับผมแล้วก็มีหน่อด้วยนะครับกระถางนี้ มัคควานรังสรรค์จะขายอยู่ที่550นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นพรมฤาษีนะครับผมพรมฤาษีกระถางนี้นะครับผมมีอยู่2ต้นแต่ว่าได้หัวใหญ่มากๆนะครับผมบอนที่ราคาเคยแพงมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังตามหาไม้ที่เป็นไซส์แม่พันธุ์อยู่นะครับผมต้นนี้ กระถางนี้ได้อยู่2ต้นใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็หัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับกระถางนี้อยู่ที่550นะครับสำหรับคนที่อยากได้ไซส์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีต้นไม้สวยๆอื่นๆที่คัดมาให้ก็จะมาลงคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับโปรดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ